สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์9นาฬิกา35 นาทีค่ะ เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมของคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ททบ 5 ที่ไปส่งมอบความสุขและรอยยิ้ม ให้แก่สถานสงเคราะห์คนพิการและทุพพลภาพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการในช่วงทำดีมีคนรู้ค่ะ
การแบ่งปันโอกาสกลับคืนสู่สังคม ถือเป็นกิจกรรมที่ทำอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นนโยบายที่ท่านผู้บัญชาการทหารบก ได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมเพื่อสังคม และมอบหมายให้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เป็นผู้ดำเนินงานจัดกิจกรรมเพื่อสังคม ล่าสุดคณะผู้บริหาร พร้อมด้วยผู้ประกาศข่าวและเจ้าหน้าที่ททบ 5 นำโดยท่านพลเอกสกลสัจจานิตที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ได้ไปมอบความสุข และสร้างรอยยิ้มให้แก่พี่ๆน้องๆ ณ สถานสงเคราะห์คนพิการ และทุพพลภาพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งก็มีน้องๆศิลปินจิตอาสามาร่วมร้องเพลง สร้างความสนุกสนานให้บรรยากาศในวันนั้น เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับได้อิ่มเอมใจไปตามๆกันค่ะ